สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านน้ำงาวครับ คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปมาส่งให้เผื่อมีคนเห็นแล้วแชร์ไปให้ ผู้นำหมู่บ้านนะครับ เห็น เผื่อเป็นต้นแบบ ไปใช้ ทำระบบน้ำที่บ้านเรานะครับ เพราะว่า บ้านเราช่วงนี้ก็ ขาดแคลนน้ำผมเห็นระบบน้ำทางบ้านนี้แล้วเขาของบมาแล้วเขาได้มาแล้วทำระบบมันดีนะครับ เดี๋ยวไปทำเดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูตรงสถานที่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู เพราะว่ามันเป็นน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้น เผื่อจะเป็นแนวทางให้ผู้นำหมู่บ้านของบได้ ก็เป็นทางที่ดีนะครับ เผื่อเป็นความรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูที่ต้นทางกันนะครับ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงริมฝั่งมูลนะครับ ถ้าใครเล่นโซเชียลที่แบบ เป็นเพื่อนกับผู้นำหมู่บ้านนี่ฝากไว้หน่อยนะครับ นี่ผมไม่มี นี่ครับแบบนี้นี่ พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ประมาณ สองร้อยแผง น่าจะน่าจะประมาณสองร้อยแผงครับ อันนี้คือรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ครับ ถ้าวันไหนแบบไม่มีแสงแดดก็มันจะปั่นน้ำได้น้อย เดี๋ยวมาดู เป็นแนวทางนะครับ เผื่อ ไปใช้กับที่บ้านนะครับ ทำไว้ เพราะว่าผมเห็น โครงการนี้นี่คือ ดีมาก ใช้ดีเลยแหละครับ ก็เลยลองมา ลองมาทำคลิปไว้เผื่อเป็นในการแบบว่า ลองทำหางบประมาณให้หมู่บ้านเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูเครื่องปั่นน้ำกันครับ อันนี้คือแสงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนี้ นี่อ๋อมีคนมาตกปลาด้วย อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ มาถ่ายเครื่องไหมครับเนี่ยที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็ ปั่นมาเนี่ย มันก็ สายไฟนี่ครับอยู่ข้างบน ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไปมันเป็นมอเตอร์สองเครื่องใหญ่ สูบน้ำจากแม่น้ำมูล ขึ้นไปนะครับ แม่น้ำเส้นนี้เป็น แม่น้ำมูลครับที่หล่อเลี้ยง ทางภาคอีสาน ก็ดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็ไปจ่ายอีกเครื่องนึงที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูไปอีกเครื่องนึง แล้วก็หัวจ่ายไอหัวปั่นน้ำตัวนี้ก็ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผ่านทุ่งนาของชาวบ้านไอของหมู่บ้านนี้ ผ่านตรงไหนก็เขาก็ทำหัวจ่ายน้ำออกไปด้วย ตรงนี้ก็มาตกปลาอยู่บ่อยๆ ปลาเยอะครับช่วงนี้ น้ำเริ่มไหลละ เพราะว่าทางศรีสะเกษเขาเริ่มปล่อยน้ำครับ นี่ครับ จะยาวไปถึงข้างหลังครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถว มีมีหลายบานเลยครับ เวลาไฟ เวลาแสงแดดแรงแบบนี้ เขาก็จะเปิดไอ้เบรกเกอร์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เปิดเพื่อให้ไฟจ่ายเข้าไปในไอ้มอเตอร์ แล้วมันก็ปั่นน้ำ เพราะว่าช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนมันมีทางในหมู่บ้านมีน้ำอยู่ครับ ก็เลยไม่ไม่ได้เปิดเปิดไอ้เครื่องปั่นไป แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งช่วงทำนาปังอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดทุกวันครับ แล้วก็มี เขาก็มีคนมาดูแลส่วนนี้ด้วย เขาก็ให้คนมาดูแล ตรงนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ของงบมาได้ก็เป็นผลประโยชน์ให้กับหมู่บ้านเป็นส่วนรวมมันถือว่าเยี่ยมเลยครับ ต้องยกความดีความชอบให้ผู้นำในหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวไปดูอีกเครื่องนึงครับ มันมีอีกที่นึงก็แบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ดูดจากแม่น้ำมูลแล้วก็ไปปล่อยที่ส่งไปให้หมู่บ้าน แต่ระหว่างทางส่งเนี่ยทางเส้นนี้ก็คือเขาก็จะปล่อยน้ำตามเป็นช่องเป็นช่องออกไปให้พื้นที่พื้นที่ชาวบ้านได้ใช้น้ำช่วงนาปังครับ แต่เขาก็เก็บตังค์นะครับ ก็เก็บตังค์เขาก็จัดการระบบของในหมู่บ้าน ก็เก็บตังค์เพื่อบำรุงรักษาส่วนนี้ด้วย ก็ไม่ใช่ใช้ฟรีนะ ก็ใช้เก็บตังค์ด้วยครับ ครับ อันนี้คือระหว่างทางกลับที่แบบไปดูไอ้โซลาร์เซลล์ตัวที่หนึ่งที่อยู่แม่น้ำมูลนะครับ เนี่ยก็ทางผ่านนี่มีหลังลายแบบเนี้ยก็ข้างล่างคือฝังท่ออยู่นะครับ เนี่ยฝังท่อเนี่ยมาถึงหัวหัวปล่อยน้ำนี่ครับ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ ก็ปล่อยลงนาครับ นาซ้ายขวา โอเค อันนี้ครับคือจุดที่สองห่างจากแม่น้ำมูลมาก็ประมาณกิโลกว่าๆน่าจะเกือบสองกิโลอยู่ครับ เนี่ยตัวที่สองไอโซลาร์เซลล์ของตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ครับ เนี่ยถ้าผู้นำผู้นำทางบ้านนะ ถ้าเห็นก็ ลอง ลองไอ ของงบดูนะครับ แต่ถ้าเป็นในหมู่บ้าน ถ้าใช้ในหมู่บ้านน่าจะไม่ต้องเครื่องใหญ่ขนาดนี้ครับ เพราะว่า ไอ้นี่คือใช้ ใช้ปล่อยลงทุ่งนาปล่อยลงอะไรด้วยนี่ครับ จากจากแม่น้ำมูลก็ปล่อยลงมาเนี่ย ปากปากท่อมันอยู่ตรงนี้ ปากท่อปากปากปากท่อมันอยู่ตรงนี้ เวลาปล่อยจากดูดจากแม่น้ำมูล ดูดจากแม่น้ำมูลมาแล้วก็มาลงตรงนี้ อันนี้คือคลองของหมู่บ้านนะครับ ยาวมากเลยเป็น ยาวไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นกุดนะครับเขาเรียกกุดในทางภาคอีสานนั่นแหละแต่คือเขาขุดมาหลายปีแล้วครับ แต่เครื่องปั่นตัวนี้ก็ได้งบมายังไม่กี่ปีครับ นี่เครื่องนี้ก็กำลังทำงานอยู่ครับ เพราะว่าปั่นขึ้น ปั่นขึ้นขึ้นแทงน้ำแล้วก็ปล่อยไปในหมู่บ้านใช้ในหมู่บ้าน เนี่ยก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ เรื่องค่าไฟฟ้าก็ไม่ต้องจ่ายครับ เวลาแสงแดดมา มันก็ปั่นให้แบบนี้ ก็ไปเก็บน้ำไว้แล้วก็ไปใช้ในหมู่บ้าน ครับดูพอเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าบ้านเราก็ สภาพก็มันแห้งแล้ง แต่ว่าถามว่ามีน้ำไหมน้ำก็มีอยู่นะครับ แต่ก็เราจัดการ จัดสรรน้ำให้หมู่บ้านยัง ยังไม่ได้เต็มที่ ลอง ลองดู เพราะว่าผมเห็นโครงการนี้มันดีอยู่ครับ ลองดูเป็นแนวทางครับ เผื่อของงบได้มันก็จะดี มาดูบรรยากาศนะครับ ที่แบบหมู่บ้านทำ ทำที่เก็บน้ำไว้นะครับ เนี่ย มาดูทุ่ง กว้างเลย อันนี้ก็ เป็นของหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็ใช้หาปงหาปลาอะไรกันก็ หน้าร้อนก็มาหาปลากันแถวนี้ครับ เวลาน้ำมันลด เวลาน้ำลดลงเครื่องไอ ที่ปั่นน้ำตัวนี้ก็ลงไปข้างล่างครับ เนี่ยครับดูมอเตอร์สองตัว ใหญ่ ๆ เลยนะครับ แบบ โซลาร์เซลล์คือกำลังไฟฟ้ามันใช้ได้อยู่แล้ว มันเยอะเพียงพอที่จะปั่นน้ำ เยอะๆขึ้นได้อยู่แล้วครับ เนี่ยมันกำกำลังทำงานอยู่ เพราะว่าแดดจ้า แต่ถ้าวันไหนไม่มีแดดมันก็จะ ปั่นได้น้อยลง โครงการนี้ดีนะครับ มันเป็นส่วนรวมของหมู่บ้าน ทุกคนที่ ทุกคนได้ใช้ ได้ใช้กับมันได้ผลประโยชน์ร่วมกันด้วย ผมว่าดีครับโครงการนี้ ครับแชร์ให้ผู้นำหมู่บ้านได้ดูนะครับ ผมไม่มีเฟซของผู้นำหมู่บ้าน ฝากคน บ้านน้ำงาวด้วยนะครับ บ้านทรายทองบ้านสันติภาพก็ใช้ได้นะ ฝากถึงพี่น้องชาวบ้านด้วย เผื่อเป็นแนวทางของงบประมาณมาทำไม่จำเป็นต้องเครื่องใหญ่ขนาดนี้ครับ ก็เครื่องน้อยๆก็พอละ ไม่ต้องไปต่อฟงต่อไฟจากเสาไฟฟ้าเหมือนรอบปีที่แล้วแล้วเพราะว่าของงบถ้าขอโซลาร์เซลล์มาได้ก็ ใช้แบบนี้เลยทำทุ่นลอย ทำทุ่นลอยไว้ แล้วก็ทำสลิงมัดไว้เวลาน้ำขึ้นมันก็ลอยขึ้น เวลาน้ำลงมันก็ ลงไปตามสภาพน้ำ อย่างบ้านเราถ้าเป็นน้ำหลากมาเราก็หาพื้นที่ดีๆ มัดกับต้นไม้ใหญ่ๆไว้ ก็มันไม่มีทางไปครับ อันนี้เวลาน้ำขึ้นมันก็ลอยขึ้น มีสายสลิงยึดทุกจุดนะครับ เนี่ย เนี่ยสายสลิงยึดจุดนู้นก็ยึดยึดยึดสามจุดนะครับ ตรงนี้ ดูพอเป็นแนวทางครับ ครับ อันนี้ก็เสริมอีกนิดนึงเพิ่งวันนี้มาดูนาเพิ่งมาเห็นท่อตัวนี้ปกติช่วงนี้ไม่ได้ผ่านมาครับ ก็ทำแต่งาน ไม่ได้ผ่านมาปกติมาหาปลาก็ผ่านมาตรงนี้อยู่ อันนี้มาเขามาลงท่อใหม่แล้วครับ มีโครงการอะไรมาใหม่อีกก็ไม่รู้ อันนี้คือท่อส่งน้ำนี่แหละครับ ดูง่ายๆคือ จะทำโซลาร์เซลล์ปล่อยลงมาในหมู่บ้านนี่แหละ เมื่อกี้ ไอ ระบบโซลาร์เซลล์จุดที่สองที่ ดูดน้ำจากในกุดน่ะขึ้นมาหมู่บ้านคือจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็ประมาณสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยห้าร้อย เมตร มันอยู่มุมนู้นครับเนี่ยอยู่มุมนู้น ที่คลองเดียวกันเป็นกุดเดียวกันเลยที่มาถึงตรงนี้ มันจะเชื่อมยาวไปเลยครับ เชื่อมยาวผ่านหมู่บ้านข้างข้างหมู่บ้านไปแล้วก็ไปอีกหมู่บ้านนึง เนี่ยครับ เนี่ยเวลาของงบได้ก็จะ ท่อพวกนี้ก็จะมามาลงแบบนี้ แล้วก็มาทำ ส่งระบบน้ำเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็ ไม่แน่น่าโครงการตัวนี้น่าจะส่งไปทาง นาไอ้ฝั่งนู้น ดีไม่ดี อีกอนาคตนี่เขาน่าจะต่อน้ำไปถึง ไอ้ในตัวเมืองไอ้อำเภอเลยนะ ก็น่าจะเป็นได้เพราะว่า กลางอำเภอมันไม่มีน้ำผ่านครับ น้ำไม่ค่อยมีใช้ หมู่บ้านนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าทางหมู่บ้านเขา ขุดคลองขุดอะไรมากักเก็บน้ำไว้ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่ากุด ถ้าเป็น ภาษากลางๆเขาเรียกว่าคลองเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ ก็เก็บไว้ พื้นที่ส่วนรวมนะครับ เวลาชาวบ้าน หน้าร้อนอะไรชาวบ้านก็มาหาปลา แถวนี้ผมก็มาตกปลาหมดนะครับเนี่ย นี่ก็น่าจะโครงการใหม่ ต่อจากไอ้โซลาร์เซลล์ตัวล่าสุดเนี่ยครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตรงไหน เพราะว่าตรงนี้ผมไม่มีข้อมูล แต่ตัวนั้นน่ะ พอเห็น ระบบน้ำแล้วมันดีก็เลยเก็บไว้ทำเป็นคลิปให้ ผู้นำทางหมู่บ้านได้ดู อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าอยู่อีกยาวๆอยู่เดี๋ยว ทำมายังไง เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาใหม่ ให้ชาวบ้านได้ดูกันว่า มันใช้ประโยชน์ได้ดีขนาดไหน ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้ทุกคน ลองแชร์แชร์ไปนะครับ เผื่อให้ผู้นำทางหมู่บ้านเราได้เห็น ก็ไม่คนใหม่ก็คนเก่า ผู้นำคนต่อๆไปก็ ลองเอาไปเสนอดูนะครับ เผื่อได้งบ ตัวนี้มาทำ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านเรา เพราะว่าที่บ้าน ขาดแคลนน้ำใช้ เป็นผลดีต่อหมู่บ้านนะครับ ก็ให้หมู่บ้านได้ใช้กัน ชาวบ้านทุกคน มันก็จะสะดวกสบายขึ้น ครับ เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปนี้ก็ ยาวไปละ แบตใกล้จะหมดละ ก็ถ่ายให้ดู แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ